พวกเรากราบก่อนกราบพร้อมกันก่อน
พวกเราตั้งแถวนะครับเตรียมความพร้อมนะครับขอ ความร่วมมือในการได้ร่วมกันในการแสดงออกนะครับของพวกเรากราบพร้อมเพรียงกันก่อนนะครับ เราจะได้ภาพเพื่อที่จะได้ ให้ทุกท่านนะครับในการได้รับชมและก็ได้เห็นในวันนี้ว่าพวกเราทั้งหลายได้มาเป็นตัวแทนในการได้ ร่วมกันในการถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับในการกลับสู่ดินแดน ของบ้านเรานะครับวันนี้เป็นวันที่คณะสงฆ์ได้เดินถึงแล้วนะครับพวกเราทั้งหลายนะครับตั้งจิตนอบน้อมนะครับพร้อมเพรียง กราบ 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 ขอโอกาสกราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์เข้า สู่บ้านสวนนะครับ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเด้อ แต่ตอนนี้คณะสงฆ์ จาริกแสวงบุญ ดินแดนพุทธภูมิ โดยการนำของท่านพระอาจารย์จรัญ อนังคโน วัดอุทยานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษบัดนี้ก็ได้มาถึง บ้านสวนสายสัมพันธ์ ตำบลนาลาภิรมย์อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมแล้วนะครับก็จะได้มีญาติโยม ที่ได้ถวายสักการะ ถวายดอกไม้ ท่านใดที่ได้ติดตามรับชมรับฟังก็ อนุโมทนาบุญฝากกดไลค์กดแชร์ร่วม อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็มีญาติโยมมาถวายสักการะ
ภาพที่สวยงามนะครับตื่นตาตื่นใจและก็ประทับใจนะครับเป็นที่สุดนะครับใน
ถวายน้ำผึ้ง ถวายพวงมาลัยดอกไม้
การ แสดงออกถึงความเคารพถึงความศรัทธานะครับของพว้กเราทั้งหลายที่วันนี้นะครับได้หลอมรวมจิตใจในการได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกนะครับในการถวายการต้อนรับ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเด อ
คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับในการ เข้าสู่ บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งนี้นะครับ ประทับใจนะครับในบรรยากาศ แล้วนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับคุณยายเด้อ
คนนะครับ กราบอนุโมทนานะครับกับ ไหว้นะครับ แม่ขาวนะครับ
อ๋อหนูน้อย
อนุโมทนานะครับขอบคุณแม่นะครับร่วมแรงจาริกนะครับ แดนพุทธภูมินะครับกับคณะสงฆ์ใหญ่วันนี้ก็
อะไรนะไม่เป็นไร ได้นะครับ กว้างมากแคบมากอย่างนี้ไม่เป็นไร
มา พักหนึ่งพักนอนนะครับพบกับความอบอุ่นนะครับของพี่น้องศรัทธาสาธุชนนะครับ ได้ให้การต้อนรับนะครับด้วยความเคารพด้วยความศรัทธานะครับ อนุโมทนาขอบคุณแม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับคุณแม่ งามครับสวยงามนะครับ ของจิตใจเป็นที่สุดเลยนะครับภาพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศแห่งความ เคารพบรรยากาศแห่งความศรัทธานะครับ เล็กๆแต่ว่าอบอุ่นนะครับและก็ยิ่งใหญ่ในหัวใจของพวกเราทุกคนนะครับ
ณตอนนี้ ณบ้านสวนสายสัมพันธ์ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมก็ได้มีญาติโยม ให้ความต้อนรับ สักการะ รับพรจากท่านพระอาจารย์จรัญ อนังคโนพร้อมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ สาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยสาธุสาธุ
ครับอนุโมทนากับคุณแม่นะครับวันนี้ใจนะครับ สาธุคุณแม่สาธุ สาธุครับ อนุโมทนากับคุณแม่นะครับ
เอาล่ะ ของพระอาจารย์ บ่ได้ไหม ไอ้จังหน่อยนี่ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเด้อ ตอนนี้ บ้านสวนสายสัมพันธ์ ตำบลนาราภิรมย์อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม คณะสงฆ์ จาริกแสวงบุญดินแดนพุทธภูมิประเทศอินเดีย ก็ได้มา พัก ที่ บ้านสวนสัตว์สัมพันธ์
จริงจริง
ขอบคุณครับแสง ขอบคุณแสงมากเลย พี่ตู่เยี่ยมพี่
ทางมันสะดวก
ขอเศร้าดนตรีด้วยบาทนี้ขอจิต
โยมเพิ่งลงรถเมื่อกี้ค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะคุณมาค่ะ วันนี้โยมพาเข้ามา
พี่ตู่เพิ่มแสงเยอะๆเลยตรงนี้
หลายช่องเลยเนี่ย
ไปทุกที่ที่พระอาจารย์ไป สวัสดีครับคุณลุงใจเพชร
อนุโมทนาบุญกับโยมประธานตู่เด้อ
ปีก็หา
หาเลย ดูข้างหลังเลย นอนเอ็นหาน หนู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  เอาหนึ่งอ๋อของหนึ่ง
อนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์มหาขวัญชัยนะครับ สบายดีครับ และทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนสายสัมพันธ์นะครับ พระสงฆ์ สาธุครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ Welcome สาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ชีเด้อ สาธุสาธุสาธุ กลับเมืองไทยเป็นคุณนาย ไปอินเดียได้มาแล้วนี่สาธุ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  อนุโมทนาบุญเด้อสาธุสาธุสาธุโอ้สาธุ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  ขออนุโมทนา กับพระคุณเจ้าทุกๆรูปนะครับ ที่เดินทางจาริกแสวงบุญกลับจากประเทศอินเดียใน ค่ำคืนนี้ บ้านสวนสายสัมพันธ์ก็ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ พระคุณเจ้าทุกๆรูปนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ สาธุสาธุ